นนะเอามาฟังคำพรมเจ็บๆนํากันเลยเนาะ mm. เพื่อนำไป mm. เรียนก็ะดีตัวเองทุกวันทุกวันเนาะฟังพมกันเลย mm. บางคำพกคนอีพูดอีเว่างหูสึกอันใดแต่คนที่หับฟังจะเสื่อนใจทั้งน้ำตาหักก็ต้องใช้ความอดทน แต่บางครัง้งความอดทนก็แปลวา่าฝืนปากก็บอกว่าฮักแต่ก็ยังไปมีคนใหม่ปากก็บอกว่าจริงใจแต่แล้วเอ็ดยังทาดให้คนอื่นให้คนอื่น,น,นเชียเสียอกเสียใจ บางครั้งก็หอว่าบงหักแต่ก็ยังหักทั้งทั้งที่ก็หูว่อฝากไว้เพียงก็นีนนเนาะคนที่แอบหักคนอื่นเนาะ